โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เมอิพูลวิลล่านะทุกคน ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยว คือ แจ่มมาก แจ่มมากทุกคน ลุย ลุย นี่จะเป็นห้องแบบเด็กเล่นนะครับทุกคน ก็จะมีแบบทีวี นี่เป็นไง ที่สำคัญเลย อันนี้มันยืนทั้งวันเลยเหรอครับเนี่ย
มีชุดกิโมโนอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องใหญ่นะคะ
มัน อ๋อ โอเคครับ
ถ่ายรูปใส่ถ่ายรูปได้เลย
ได้ครับผม ขอบคุณครับผม โอ้โห เป็นไง แล้วนี้ก็จะเป็นห้องของเด็กๆนะครับผม
ล่าเริงกว่าเด็กก็คือเรานี่แหละ
นี่นะฮะ
มีชุดกิโมโนอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องใหญ่นะคะ
อุ้ยมีชุดกิโมโนด้วย
โอเค นี่นะครับผม เป็นชุด นี่ โอ้โห เด็กๆ โอ้โห เป็นไง
พี่อันครับ มีลิ้นชักด้วยครับ
เฮ้ย มันมีลิ้นชักทุกอันเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห เจ๋งว่ะ
ใส่ถ่ายรูปด้วยอ่ะ มีชุดให้ใส่ถ่ายรูป
โอ้โหเป็นไง ไหน
ชุดกิโมโน
อุ้ย ไอ้เหี้ย
จะบอกว่า
ทุกคนมาต้องระวังนะ มันเป็นทางต่างระดับนะ โอ้ยเหี้ยเจ็บ
นี่ถ่ายคลิปช่องคุณกิตแล้ว
โอ้โห เป็นไง แจ๋วเลย
ใส่ชุดกิโมโนถ่ายรูปโทนี่
ไอ้เวนไอ้เหี้ยโง่จริง
ขอกระโดดนะ
เราถ้าเจ็บเลย นี่
ถ่ายสวยใช่ไหม
โห เป็นไง มีโต๊ะสนุก โอ้โห เหี้ยเจ็บขาเลยกู
โชว์เลยข้างหน้า
ไปแล้วบรรยากาศจังหวะนี้
อันนี้อ่างกิโมโนต้องใส่ถ่ายตรงอ่าง
อ๋อ
ไม้ไผ่ตรงนั้น
โอเค
อุ้ยโซนครัวทำสวยมาก
กิโมโน อันนี้จะเป็นโซนในครัวนะครับทุกคนครับ
อุ้ยอยากมีบ้านแบบนี้อ่ะ
นี่นะครับ เป็นโซนในครัวนะครับ
อยากมีบ้านแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้แจ่ม มีของกินอะไรมั่งเนี่ย
บ้านแล้ว
เช็คหน่อยทดสอบในตู้เย็น เฮ้ย โอ้โห ตู้เย็นเย็นเฉียบ ตู้เย็นเย็นเฉียบ โอ้โห มีน้ำให้ โอ้โห แจ่ม แจ่มแจ่ม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาสไลเดอร์กันทุกคน เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอเคทุกคน ตอนเราอยู่ที่
เมจิใช่ไหมพี่
บ้านเมอิค่ะ
บ้านเม
เมอินะครับ
อิพูวิลล่า
เมอิพูลวิลล่านะครับ
อัมพวา
เฮ้ย อันนู้นพวกเราเปล่าวะน่ะ
ใช่พี่บาสปะที่พี่บาสใช่ลุงป๊อกไหม
ไม่รู้อะ
รอบที่แล้วที่เราเจอ
โอเค